สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปวันนี้นำข่าวเรื่องเกี่ยวกับการสกัดการเผา พื้นที่การเกษตรการเผาป่ามาเล่าฟังครับกระทรวงมหาดไทยสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอทั่วประเทศ ออกมาตรการสกัดการเผาลงพื้นที่ถี่และตรวจเข้ม หากพบ ฝ่าฝืนดำเนินคดีเด็ดขาด รายละเอียดของข่าวครับ 23 มกราคม 2568 นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผย ว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการด่วนให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อกำชับนายอำเภอทั่วประเทศ ให้ติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่และพิจารณาออกมาตรการสกัดการเผาทั้งในส่วนการเผาพื้นที่ทางการเกษตรและขยะมูลฝอยซึ่งเป็นหนึ่งต้นเหตุของฝุ่นพิษ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจตราทำความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับปัญหาสภาพอากาศมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและหากพบการฝ่าฝืนกฎหมายจะต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดผู้ว่าและนายอำเภอทั่วประเทศต้องมีมาตรการห้ามเผาลงพื้นที่ตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดและถี่ขึ้นหากช่วงนี้พบการลักลอบกระทำผิดฝ่าฝืนมาตรการของทางการจะลงโทษตามกฎหมายไม่มีละเว้นเพราะปัจจุบันฝุ่นละอองถือเป็นภัยคุกคามสุขภาพของประชาชนอย่างมากนางสาวไตรสุรีกล่าว ทั้งหมดก็เป็นข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกระทรวงมหาดไทยที่มีข้อสั่งการให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนายอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศดำเนินการ ให้มีมาตรการ ควบคุมป้องกันไม่ให้เกิดการเผาหากพบการฝ่าฝืนดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดอันนี้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กและเปิดเผยวันนี้ครับ แจ้งข่าวให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบครับสวัสดีครับ